อันนี้ค่ะ เดี๋ยวจะป้นกูอย่างเดียวเลยนะ วันนี้เราก็มาที่อะไรนะ
ชีฟจ้า
Sweet Sheep Farm ค่ะ จะพาไปให้อาหารหมีกัน ให้หรือยัง อ่ะ ไปกัน
หายปะล่ะ
เบอร์หมายเลข2
ได้ปะ มาช่วยกันช่วยกัน
Hi Hi <laughs> มาถึงเนี่ย Hi Hi What's your name? Hello, do you want to eat it? อะไรนะ
ครับ สวัสดีครับ
ดูเป็นมิตรกับสัตว์มากเลยอะทอมมี่
ครับ ครับผมขอบคุณมากนะครับ
Hi
เฮ้ยน่ารักอ่ะน้องน่ารักอ่ะ
เออเหมือน Little Pony เลย น้องชื่ออะไรคะ
เดี๋ยวเราต้องโดนแต่ เต็มปากเต็ม
มันเต็มปากเต็มคำกว่าใช่ไหมไม่นั่งกินทีละใบ
มันคือแพะ หรือแกะ
Just กินกิน กินนิ้วฉันนะ
มันมีเท่านี้เหรอ ไป
โอเค บ๊ายบาย
อุ้ย อันนั้นคือ
โอ้ยหมา แม่สาวสวย
เฮ้ยเพื่อนซอเวย์อ่ะแล้วไม่เอาลงมาด้วยอ๋อนี่ไงไปดิ ใส่ตอนทำอาหาร
มาเรามาถ่ายรูปรวมกันเถอะ
กูยังไม่ใส่
หนูแกสตี
แกซี่วะ
้
กินป่ะ
Come on อ่ะ กินไว้ตัวน้อย
ต้องถือด้วยนะยืมหน่อย
เกะเอาอันนี้ไปเลย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ หนูกินหรือเปล่า หนูกินไหม
โอ้ยพี่ไม่แบ่งแล้วหนูกินได้แล้ว
กินไหม
อ๋อ พี่ไม่แบ่งแล้วนะชิ้นสุด ท้ายแล้วนะ จะเอาอะไรไม่เหลืออะไรเลย ครับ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  หมดแล้วลูกที่สุดท้าย
อร่อยใช่ไหม
ไม่ต้องให้แล้วหมดแล้ว หมดแล้วหมดแล้ว หมดแล้วลูกอ่ะ พี่จะกล้าแล้วนะลูก
โอ้ จังหวะมันได้
เบาๆ
สวัสดีค่ะ
ตอนนี้เราอยู่ที่ไหนคะเนี่ย
ตอนนี้อยู่ สวีททีมค่ะรู้สึกยังไงบ้างที่ไม่มีอัปปาก้า
ป่ะเที่ยวพาเที่ยว <laughs> ร้องไห้ไม่ต้องร้องไห้นะ
อยากบอกฝากบอกอัปปาก้านะ ว่าไม่ว่าแกจะอยู่ที่ไหนอ่ะ เราก็จะตามหาแกให้เจอ รักอัปปาก้า
คือเอิงมาหาอัลปาก้านะคะแต่ว่าที่สวนไม่มีอัลปาก้าแล้วนะคะ <laughs> เศร้า ซื้ออะไรคะเนี่ย
ขอทำชาบูปิ้งย่างกินค่ะ
ไปจ้า
หมาผงหมาล่าด้วยซีดี
และนี่หายให้หน่อย เราจะเก็บทุก memory ไว้
สวัสดีซีดี
ปาจะพาไปซื้อผักกันนะทุกคน
ซื้อผักค่ะ ค่ะ อุ้ยอุ้ยอุ้ยเก็บมีดเก็บมีด ดู moment ดู moment นะคะ ว่าไงซีดี เอ๊ะวันนี้กินอะไรกินอะไรบ้าง
วันนี้เรามา ก็จะมีอาหารทะเลนะคะ แล้วก็
ค่ะ
มีตัวชาบู
ชาบู
แล้วก็จะทำคอหมูย่างกินกัน
Yeah, let's go.
สวัสดีค่ะ ก็วันนี้ก็ได้พบกับ Lucky Funny Girl นะคะ EP 1นะคะ ก็คือวันนี้เราจะมา present ของซูเปอร์มาร์เก็ตเนาะก็อย่างเช่น
อ่ะเอาอีกแล้วบ้าง
อันนี้นะคะเป็นสีเรื่อง
อ่ะโทษโทษอ่ะ
ก็เป็นอันนี้ก็คือ กินแล้วเนี่ย เงินก็จะหายนะ เพราะว่ามันคืออะไรวะ
คืออะไรอ่ะ
มันคือเครื่องเทศต้มตุ๋นค่ะ
<laughs> ก็ไปละ
ครับ
สวัสดีค่ะ ชื่ออะไรคะ พาทัวร์ซูเปอร์มาร์เก็ตหน่อยได้ไหม
แหมพอแพ้ไปอีกอันนึงมาตัดกูออกเลยนะ
ชื่อทอมครับ เป็นคนสวนบ้านคุณนายมิ้น
เอาล่ะแล้ววันนี้มาทำอะไรอ๋อคุณนายมินมาแล้ว
วันนี้มาช้อปปิ้ง เขียนบล็อกให้คุณนาย
อ๋อเหรอคะคุณนายมาแล้วค่ะ
คุณนายเครียดอยู่คุณนายเครียดแล้วนี่ก็คือคนใช้
คนใช้อ๋อ
หมดเลยอ่ะอันนี้ก็คือคนครัว
โอเคโอเคโอเค ไปไปไป
ไปตามติดชีวิตคุณนายอ่ะ
ทำอะไรคะ มันเลือกยากขนาดนั้นเหรอคะ โอเค
เพื่อนไปไหนแล้วคะ
อยู่นี่อยู่นี่
สวยมากเลยอ่ะ คนเลือกโคตรเก่งอ่ะ
อันนี้ห้องครัวนะคะ สามสาวแม่ครัว เรามาถึงแล้วนะคะ อยู่ไหนกันวะ น้ำเรียนนะ ตอนนี้เราอยู่ไหนกันตอนนี้
บางแสน
สมุทรสาคร
บางแสนครับ
จริงปะสมุทรสาครจริงปะ จริงปะเนี่ย
บางแสน
ลมแรง ชอบ เราอีเจ๊ไปเขาใหญ่
เอาหมายเลข1อาทิชาแต่ที่พาณิชย์นะคะสโลแกนนะคะเซ็กซี่ขี้เล่นเป็นกันเองค่ะ
หมายเลข2เลยนะคะ
เฮ้ยขอ อายุได้ดิ
หมดแล้ว รู้เลยนะว่าใครเนี่ย เอาโดนทำโทษเอาปากกาล้วน
Yo, what's up, man?
มานั่งล้อมวงกันเร็วๆไม่ต้องมองหน้ากูนะ
ยางลงมา
เขียนไว้อะ
ไม่ โอเค
รวมเพลงไว้ฟังนะคิดถึงเพื่อน
เพลงมาเพลงมา
มันจะแบบ
ได้เล่นแล้ว
เฮ้ยชุดน่ารักอ่ะ อันนี้ชุดเล่นนะ
บ้า
นุ่ม ชอบทุกตอน ช่วงวินาที จริง ถึงแม้มันจะกลับมา ที่เดิมซ้ำๆอ่ะ แต่มากับเพื่อนอ่ะ มันก็สนุกนะ ใช่ละ เล่นรอบที่สามแล้วเนี่ย เป็นไงบ้างคะ เล่นกี่รอบแล้วเนี่ย เล่นไปกี่รอบแล้ว
4-5 รอบจะไม่ได้ โอ้ย
สนุกไหมป๊อป ไม่ให้เหรอ ทำไมมันเงียบ เงียบนี่คือช็อกไปแล้วหรือเปล่า
มันเร็วกว่ารอบแรกที่เราเล่นอะ สุดยอด สีเหลืองได้
ขอสัมภาษณ์น้องแจหน่อยค่ะ รู้สึกยังไงบ้างคะ
เมื่อกี้สีเหลืองอะก็โอเคอยู่นะพอหันหน้า แต่ถ้าหันหลังแบบรอบแรกก็คือไปพัก หันหน้ายังโอเคไงแต่ว่าแบบก็คือกรี๊ดอยู่นะตรงแบบตรงเนี้ยที่มันขึ้นไปแต่ว่ามันรู้สึกว่าแบบมันเร็วกว่ารอบแรกแต่อีสีเขียวอะน่าจะนานในตรงนี้
เออ ทำอะไรอ่ะ
แล้วมุมนี้ก็เห็น แล้วมุมนี้ไม่หมุนอีก กูเห็นคนเดียวทุกวิวเลย นั่งมุมไหนกูไม่เห็น มันปักหมุดไปแล้ว
ติดไหมอ่ะ
ชอบมึงมากเลยสิ
ป้าเจ้า อ่ะเอิง
กูทอมกูไม่เข้าใจเลยว่าทำไมมึงถึง ตื่นเต้นกับ
เฮ้ยมึงสวยมากนะมึงรีวิวหน่อยเร็วมึงรีวิวเครื่องเล่น
อะไรแบบ กูไม่เข้าใจคนที่ชอบสิ่งนี้จริงๆคือตอนนี้กูไม่ไหวแล้ว
เดี๋ยวคอยดูกันนะคะ
จิตใจมึงทำด้วยอะไรอ่ะ
เนาะ
รักมาก
ไปแล้วค่ะไปแล้ว
แล้วคนที่ถ่ายรูปอยู่ก็คือแอบมองอยู่แบบ
Good job ป๊อป เป็นไงบ้างคะ ถามความรู้สึกหน่อย
ก็เลยดันลงมา
มันติดเหรอ ครับ
คนที่ชอบอะไรจริง
น้ำกระจาย
ทอมอันนี้อะทอม
ติดใจอะคะ
ซีดีติดใจ ไอ้เหี้ย
ไม่ถ่ายไม่ถ่าย
แล่สมบัติเลยนะซีดีอยากแบบ
<laughs> ป๊อปน่ากลัวมาก เซ็กซี่เลยค่ะ อันนี้กองมาเชียร์นะคะ
เหลือใครอีกอะ
หมดยังหมดยัง
ก็มีแบบว่าแต่ว่าคนฆ่าตัวตาย
ทำไมถึงเล่นตั้งหลายรอบอะคะขอถามหน่อยสิติดใจอะไรกับชมพูอะคะ
ไม่เล่นสีฟ้าเมื่อกี้
อ๋อ
นี่เล่นสีชมพูสองรอบสามรอบ ไหนไหนอ๋อมีอะไรก็จะตาย
เป็นไงบ้างจ๊ะ
happy ฮะ
happy อะไร happy อะไรถามก่อน
ไอติมอร่อยมาก
แหม จ้าจ้าจ้ากิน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 นะ